Wow.
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็ถือว่าเป็นฤกษ์ดีนะคะ ในการมาเปิดถุงค่ะ ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าเมื่อประมาณเดือนที่แล้วนะคะ หมวยได้มีโอกาสไปงานเปิดตัวค่ะ เป็นงานเปิดตัวร้านเครื่องสำอางนะคะ ก็จะเป็นร้าน Beautrium นะคะสำหรับร้านนี้นะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นร้านเครื่องสำอางที่มีเครื่องสำอางเยอะมากๆเลยค่ะ แล้วก็ราคาดีงามมากๆ แล้วสาขาที่หมวยไปงานเปิดตัวนะคะ ก็จะเป็นสาขาสยามสแควร์วันค่ะ มาดูกันว่าร้านนี้นะคะเขามีเครื่องสำอางแบบไหนกันบ้าง ในงานนะคะเขาก็ได้ให้ gift voucher มูลค่า ห้าพัน บาทนะคะ ให้เราเลือกของที่เราอยากจะได้ก่อนค่ะ ซึ่งเดี๋ยวหมวยก็จะมาเปิดถุงนั้นก่อนนะคะ เอาจริงๆแล้วก็ถามว่าซื้อครบ ห้าพัน บาทไหม ซื้อเกิน ห้าพัน บาทค่ะ เพราะว่ามีของที่อยากได้เยอะมากๆ สำหรับสิ่งแรกเลยนะคะ อันนี้คืออันแรกที่หมวยหยิบใส่ตะกร้าเลยนะ ก็จะเป็นแป้งรันค่ะ แป้งดังของน้องฉัตรนะคะ ก็คือ Makeup Artist ชื่อดังนั่นเองค่ะ หมวยก็ไป test เนื้อแป้งดูแบบว่า อุ้ยมันนุ่มมากเลยอะแล้วก็น่าจะให้การปกปิดได้ดีนะ อันต่อไปก็ยังอยู่ที่แป้งค่ะ ก็จะเป็นแป้งจาก Cosluxe นะคะ ตัวนี้จะเป็นแท็บค่ะ แป้งแท็บ semi foundation นะคะ ก็ค่อนข้างดังอยู่เลยนะ ตัวนี้คือหมวยเนี่ยลองมาแล้วรู้สึกว่ามันให้ feel แบบบางเบา แล้วเขาก็เคลมว่าคุมมันยาวนานด้วย ต่อไปก็เป็นการติดขนตาปลอมจากบอกต่อนะคะ ตัวนี้หมวยแอบเอาไปใช้แล้วนะคะ จะบอกว่ามันดีมากๆเลย ติดแน่นแล้วก็ติดทนมากๆเลยค่ะ แถมยังแห้งเร็วด้วยนะคะ ยังอยู่กันที่บอกต่อนะคะ อันนี้ก็เป็นแหนบติดขนตาปลอมจากบอกต่อนะคะ อันนี้ก็แอบเอาไปใช้มาแล้วเหมือนกันนะคะ ก็โอเคมากๆเลยติดง่ายนะคะ เป็นตัวช่วยที่ดีมากๆเอ่อพวกขนตาปลอมนะคะ น่าจะเป็นอารมณ์แบบขนตาปลอมญี่ปุ่นหรืออะไรอย่างเงี้ย ของยี่ห้อนี้นะ เดี๋ยวหมวยจะลองมาติดให้ดูกันนะ ต่อไปก็เป็น ซี พี วัน นะคะ อันนี้เป็นทรีทเมนต์ใส่ผมนะคะ มีสาวๆหลายคนใช้นะคะ แล้วบอกว่าดี แล้วก็เป็นตัวนี้นะคะเครื่องสำอางจากเคสโตเกียวค่ะ เป็น Eyebrow นะคะ ตัวนี้ก็ค่อนข้างจะดังอยู่แล้วนะคะ อันนี้หมวยก็เมื่อก่อนใช้เป็นประจำเลย เสร็จแล้วก็มาที่สติกเกอร์ตาสองชั้นนะคะ ก็จะเป็นของ Automatic Beauty ค่ะ อันนี้เป็นกล่องสีเหลืองนะ นี่จากคอซุปเหมือนกันนะคะ เป็นดินสอเขียนคิ้วค่ะแบบใหม่ของเขาที่แบบว่ามันจะเป็นแบบ three in one อะรามคาม Diamond Crusher Stroke นะคะ ก็จะเป็นแบบแนวที่มันวิงวิงอะสวย แล้วมันจะออกเป็นโฮโลแกรมนิดๆอะ แล้วก็จะมีตัว Cosluxe Slim Bow Pencil นะคะ สีดีเปล่า อันนั้นก็ซื้อมาเหมือนกันแต่ว่าเอาไปใช้แล้วนะคะ ก็เลยไม่ได้มาโชว์ ของที่หมวยเลือกมาก็มีประมาณนี้นะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นของที่ทางร้าน Beautrium เนี่ยเขาให้มานะคะ ซึ่งจะบอกว่าวันนั้นเนี่ยแบบ ลำบากมากๆ ชีวิตลำบากมาก คือ คือแบบเดี๋ยวจะโชว์ถุงให้ดู คือถุงใหญ่มากแล้วก็หนักมาก ดูดิ ใหญ่มากๆ เลยอะแล้วก็หมวยเนี่ยจะต้องกลับไปทำงานต่อใช่ไหมคะคือเขาจัดงานที่สยามสแควร์วันใช่ปะเราหมวยก็ต้องกลับไปทำงานที่ชิดลมมันก็ไม่ไกลหรอกแต่ว่า คิดดูอารมณ์แบบส้นสูงอะคือวันนั้นใส่ส้นสูงมากๆแล้วก็แบบ สภาพคือแบบว่าต้องลากอะไม่สามารถยกได้คือต้องลากไปกับพื้นแล้วก็โอ๊ยขาก็สั่นคือแบบดีใจนะคะที่ได้ของแต่ว่า แต่ว่าแบบหนักมากจริงๆวันนั้นคือคือแบบสงสารตัวเองมาก มันมีเยอะมากๆเลยจริงๆอืมเริ่มจากตรงไหนก่อนดีอันแรกนะคะก็จะเป็นดินสอจากควีโคซ่าค่ะ ครีม Ready Go นะคะจากเอเล่ครีมกันแดดเซรั่มจากมิซูมินะคะขนตาปลอมบอกต่อนะคะเบอร์ บี ที ศูนย์สี่ นี่อันนี้ลิปที่หมวยชอบมากตอนนี้แล้วก็เป็นสีที่ชอบมากเหมือนกันดีใจมากเลยไม่ต้องไปซื้อเอง ก็เป็นของ p a r i p o w นะคะสี Magenta Red ค่ะแล้วก็อันนี้เป็นเซ็ตครีมกันแดดนะคะจาก Minus Sun จากจูบุนะคะเป็น Magic Paint อันนี้หมวยก็หยิบมั่วๆนะคะไม่ได้เรียงไม่ได้อะไรทั้งนั้นเลยก็เป็นเซตดูแลผิวนะคะจาก Smooth E ค่ะก็จะมีสเปรย์น้ำแร่มีครีม Baby Face อะไรประมาณนี้นะคะที่สองเขียนคิ้วจาก Ashley นะคะ Ocean Skin นะคะนี่น่าจะเป็น Sleeping Mask นะ Face and Body Spray นะคะจากเลนอง เป็นเทรสเม่นะคะครีมนวดผมกับแชมพูก็มีกานิเย่นะคะแล้วก็โทมิอีนะคะรุ่นซิลซิลไว้ใจโทมิอีนะจ๊ะอันนี้เป็นเอเม่นะคะขนาดทดลองน่ารักมากเลยจากโยโกะนะคะเป็นตัวเกลือขัดผิวค่ะ Body Cream Aloha นะคะ Butter อันนี้ก็น่าใช้ดีเหมือนกันนะเป็นฟองน้ำซิลิโคนนะคะจาก Solar New Formula นะคะเป็น Cleansing Water ตัวนี้หมวยกำลังใช้อยู่เลยนะ Mistine Color Addict Duo Eyeshadow นะคะ Micellar Water ก็คือ Cleansing Water แบบน้ำนะคะของ Freya Popiel นี่เป็น Facial Foam นะคะ Carista Tokyo เป็น บี บี ครีมกับอะไรไม่รู้อีกอันนึงเป็นมาร์กจากลูลูลูนะคะอันนี้มาด้วยกันทั้งหมดเจ็ดแผ่นนะ แล้วก็ลิปจากรามคลามนะคะอันนี้เป็นสีอะไรอะโฟมล้างหน้าจากฮิมาลายามาริสาคริสนะคะ Sleeping Pack ค่ะ น่าจะเป็นลิปจาก Hello นะน่าจะเป็นแบรนด์นี้เนี่ย Hello I Tape อะสมุนไพรพอกหน้านะคะสูตรชาววังนะคะแพ็กเกจดูน่าสนใจดีนะอันนี้คืออะไรนากาโน Pink Nipple Jelly มันคือครีมบำรุง nipple นั่นเองค่ะ อันนี้เขาล้ำเนาะอันนี้จากโรงแซงนะคะคิดว่าน่าจะเป็นแป้งนะของ Perfect Two Way Cake นะคะกับเจ้าตัว Lip Eye Remove ดรสมชาย Acne With Foam อันนี้เหมือนเคยเห็นบ่อยๆอะตามร้านทำผมอะ Low Aloe X เซรั่มบำรุงร่างผม นาริโอลาเลียสนะคะก็ข้างในจะเป็นเซตแบบนี้เลยจ้า น่าจะเป็นพวกแบบเออมีอะไรบ้างก็ไม่รู้มีอะไรบ้างน่าจะเป็นอายแชโดว์อะไรพวกนี้เดี๋ยวเดี๋ยวมาแกะให้ชมกันอีกรอบมันบอก cleansing water ที่โดนะคะ Snail Girl Snail White รุ่นนี้เป็น anti aging body wash ค่ะยาสีฟันก็มานะคะ ด็อกเตอร์ V ค่ะ บี เค Jelly Ball มันคือสครับจากพืชธรรมชาติ Top Fake นะเป็นเจลว่านหางจระเข้ นี่คือน่าจะเป็นครีมกันแดดนะคะจากอันเนี้ย Beauty Bar นะคะ ใกล้หมดแล้วจริงๆนะคะอันนี้ Tint จาก Peripera นะคะคาร่านะคะจาก Coslook Handmade ตัวเขียนคิ้ว Eucerin Sun Acne ครีมกันแดด Chroma Powder Tint ยาทาเล็บจาก Wet n Wild ค่ะ Cathy Doll นะคะ กันแดดเนื้อเซรั่มแปะจาก Biore ค่ะสอเขียนคิ้วจาก โฟร์ ยู ทู ค่ะ ยาทาเล็บนะคะ Go and Care ค่ะ Pure Pow Pow Ointment นะคะอันนี้เป็นดินสอสีขาวนะคะจากปาป๋อง จอนาด้านะคะ Color Tint อันนี้ก็น่าจะทาแก้ม มี Matte Lip Pastel นะคะ โอเคค่ะ หมดแล้วนะคะสำหรับของที่ได้มาจากงาน Beautrium นะคะ เยอะมากๆเลยใช่ไหมคะ ก็แน่นอนนะคะว่าหมวยเนี่ยใช้คนเดียวไม่หมดแน่นอนดังนั้นนะคะหมวยก็จะมา give away ทุกคนนะคะ แต่ว่าก็จะจับเป็นเซตเซตเซตไปนะคะ รับรองว่ามีหลายเซตแน่นอนทุกคนไม่ต้องแย่งกัน ใครที่เล็งตัวไหนไว้ก็ต้องติดตามมันต่อไปนะคะ ว่าเดี๋ยวหมวยจะมาทำลิงก์กิจกรรมไว้อีกอันหนึ่งค่ะ ใครที่สนใจอยากจะช้อปปิ้งแบบหมวยนะคะ ก็ไปเดินดูที่ร้าน Beautrium ได้เลยค่ะ ตอนนี้เขามีหลายสาขามากเลยนะ สาขาที่หมวยไปบ่อยที่สุดก็จะเป็นสยามสแควร์วันนี่แหละเพราะว่าใกล้นะคะเครื่องสำอางของเขาเนี่ยก็ยังมีอีกเยอะแยะมากมายนะคะ ไม่ได้มีแค่นี้ ถ้าเกิดว่าใครที่อยากได้เครื่องสำอางใหม่ๆเนี่ยก็ต้องไปช็อปที่ Beautrium เลยค่ะ วันนี้ก็ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย